ที่นี่กาเยอะ เหมือนกับสวนจตุจักร กาก็เยอะ นกหลายๆชนิดก็เยอะ แต่เราไม่ค่อยรู้จักชื่อ มันไม่เคยเห็น มาถ่ายรูป ที่นี่เขามีปั่นจักรยานน้ำนะคะ เรือถีบรูปเป็ดนะคะ ไว้บริการนะคะ คนที่มาเที่ยวนะคะ มีราคาติดป้ายไว้นะคะ สวนลุมพินีเป็นแหล่งพักผ่อนนะคะ สวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ มีถนนสายหลักสำคัญนะคะ ล้อมรอบเลย ก็คือถนนพระรามที่ 4 ถนนวิทยุ ถนนสารสิน และถนนราชดำริค่ะ มองเห็นโรงพยาบาลจุฬาได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ดุสิตธานีนะคะ อาคารอื้อจือเหลียงค่ะ นี่รถไฟฟ้านะคะ จะเข้าสถานีศาลาแดงค่ะ สวนลุมเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางของกรุงเทพมหานครค่ะ ตั้งอยู่ที่แขวงลุมพินีเขตปทุมวันนะคะ เปิดบริการให้กับบุคคลทั่วไปนะคะ ได้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายนะคะ เปิดตั้งแต่ 4:30 ถึง 4 ทุ่มนะคะ ไม่มีค่าเข้าชมค่ะ กฎระเบียบที่เคร่งครัดที่สุดก็คือ ห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็ห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ห้ามนำเข้ามาด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในสวนด้วยเช่นกันค่ะ มีการปั่นจักรยานนะคะ อนุญาตให้ปั่นได้เฉพาะช่วง 10 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเท่านั้นนะคะ มีกิจกรรมออกกำลังกายทั้งเดินทั้งวิ่งได้หมดเลยนะคะ แล้วก็กิจกรรมทางน้ำนะคะ เช่าเรือปั่นจักรยานนะคะ เป็นเรือเป็ดนะคะ แล้วก็พายเรือในสระน้ำขนาดใหญ่ค่ะ มาสูดอากาศ พาทุกคนมาเที่ยวที่สวนสาธารณะนะคะ สวนลุมพินีนะคะ อยู่ตรงถนนพระราม 4 อีกด้านหนึ่งก็คือถนนราชดำรินะคะ อีกด้านหนึ่งคือจะติดกับถนนหลายสถานหลายเส้นนะคะ ทั้งถนนวิทยุ ถนนพระราม 4 ถนนราชดำริ
และก็ถนนสารสินค่ะ
ตรงข้ามคือโรงพยาบาลจุฬานะคะ อยู่ฝั่งถนนราชดำริ ส่วนทางฝั่งถนนพระราม 4 ก็จะเป็นตรงข้ามกับตึกอื้อจือเหลียง โรงแรมดุสิตธานีนะคะ ส่วนด้านถนนวิทยุ ก็ติดกับ ไม่ใช่ว่าติดตรงข้ามกับ วันแบงคอกนะคะ คือรายล้อมด้วยสถานที่ จุดน่าสนใจพักผ่อนนะคะ ประตูนี้นะคะคือประตูที่มีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 6 ค่ะ หันพระพักตร์ไปทาง เขาเรียกว่าตรงแยกศาลาแดงนะคะ สีลมตัดกับพระราม 4 ค่ะ ต่างชาตินะคะจะนิยมมากมาเที่ยวสวนลุม เพราะว่า เป็น พื้นที่สีเขียวนะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจกัน เดี๋ยวเราจะพาเดินชมนะคะ บึงน้ำนี่เป็นบึงน้ำ เป็นสระขุดของสวนลุมนะคะ ก็จะมีบ่อบำบัดน้ำเสียไปในตัวด้วย ก็มีกังหันน้ำนะคะ มีน้ำพุค่ะ ตรงนั้นตึกอื้อจือเหลียง ตึกกบข.ดุสิตธานี ดุสิตอรุณ ดุสิตพาร์คอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ฝั่งนู้นโรงพยาบาลจุฬา นกพิราบเยอะนะคะ มาเที่ยวสวนนี่ ที่ไหนๆก็จะมีนกพิราบ เขาก็มีประกาศติดห้ามนะคะ ว่าห้ามให้อาหาร แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็น แหล่งอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาก็จะมาหาอาหาร กินนะคะ คือมันเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ในตัวเมืองในใจกลางกรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้น ต่อให้เป็นสวนสาธารณะ มันก็มีฝุ่น PM 2.5 เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะสวนนี่ จะ อยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าเปรียบเทียบอยู่ตรงกลาง แล้วทั้งสี่มุมจะรายล้อมด้วยถนนแต่ละเส้น ไม่ว่าจะเป็นถนนสีลม ถนนพระราม 4 ถนนราชดำริ ถนนวิทยุ สี่ด้าน นี่กา
กา ที่นี่กาเยอะ เหมือนกับสวนจตุจักร กาก็เยอะ นกหลายๆชนิดก็เยอะ แต่เราไม่ค่อยรู้จักชื่อ อ๋อมากินน้ำ อีกามากินน้ำ มีมุมนั่งเล่น พักผ่อนหย่อนใจ เดินเมื่อยแล้วก็นั่งเล่นได้ ชมน้ำตก ชม น้ำพุนะคะ น้ำพุ ก็มีเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะคะ ดูแลความปลอดภัยให้อยู่ เจอน้องขึ้นมานอนอาบแดด ขึ้นมานอนอาบแดดกัน มันไม่เคยเห็น มาถ่ายรูปกัน ในสวนลุมมีห้องสมุดประชาชนด้วยนะคะ ของกรุงเทพมหานคร ให้สามารถเข้าไปอ่านหนังสือเช่าหนังสือกันได้นะคะ ห้องสมุดประชาชนของกรุงเทพมหานครในสวนลุมนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2498 ค่ะ ก็ประมาณ 70 ปีได้แล้วนะคะ เป็นห้องสมุดที่เก่าแก่นะคะ นี่มีเรือถีบเรือเป็ด เดี๋ยวเราไปดูอัตราค่าเช่านะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะ บานไม่รู้โรย มีทั้งสีบานเย็น สีชมพู สีขาว ไล่เฉดกันนะคะ อยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครนะคะ เขตลุมพินีค่ะ แขวงลุมพินีค่ะ แขวงลุมพินีพูดผิด นี่เป็นกิจกรรมทางน้ำนะคะ ปั่นเรือปั่นจักรยานเรือคายักนะคะ เปิดให้บริการจันทร์ถึงอาทิตย์ 20 นาทีต่อรอบนะคะ รอบเช้า 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่ง รอบบ่าย 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ การเล่นกิจกรรมก็ต้องสวมใส่เสื้อชูชีพด้วยค่ะ กทม.นะคะ ปรับพื้นที่ปรับถนนนะคะทำถนนใหม่เป็นบางส่วนทำความสะอาดนะคะ หลังจากที่มีกิจกรรมเมื่อตอนปีใหม่นะคะ งานกาชาดที่เพิ่งผ่านมานะคะ ตอนนี้งานสวนลุมพินีนะคะ มีกิจกรรมนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นดนตรีในสวนค่ะ จะมีการแสดงดนตรีขับร้องขับกล่อมนะคะ ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ วันธรรมดาไม่ได้เปิดการแสดงนะคะ ชื่อว่าการแสดงดนตรีในสวนลุมพินีนะคะ ประจำปี 2569 ค่ะ อันนั้นเป็นที่จัดคอนเสิร์ตนะคะ Concert in the Park นะคะ น่าจะจัดตรงนี้นะคะ ดนตรีในสวน เป็นลานกว้างนะคะ พื้นที่รอบวงกลม มีศาลาให้นั่งพักผ่อน ดูน้องกันนะคะ วันนี้มาสวนลุมก็มาเจอเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นอยู่ตรงบึงน้ำนะคะ ไม่กลัวคน พร้อมชูคอให้ถ่ายรูปกันด้วย เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมีหลายตัวนะคะ นู่นตัวใหญ่ๆตรงต้นมะพร้าวนู่นกำลังจะคลานลงน้ำ จะปีนไปไหน จะปีนไปไหน มุดเข้าไปอยู่ในโพรง เดินเร็วนะเนี่ย คลานไปนู่นละ สงสัยจะไปสมทบกับพวก
Pełno ich jest, naprawdę, to nie jest problem.
เยอะเลย เยอะเลย นี่ก็เป็นรูปปั้น ให้รู้ว่ามันมีเยอะ มันมีเยอะจริงๆ กาเยอะ กระรอกก็มี ฝั่งด้านนี้ก็เป็นของเด็กนะคะ มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม้กระดานลื่น <laughs> ของเด็กๆนะคะ เอามีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะ จะสแกน QR นะคะ นี่ต้นนี้นี่ อยู่กันเยอะเลย ไม่ขึ้น ดูซิจะขึ้นไหม ไม่ขึ้น หันหัวออกไปละ <laughs> หันหัวออกไปละ ไม่ขึ้นดีกว่า <laughs>
เดินเดินมาก็มาเจอกับเขาเรียกว่าเป็น องค์พระพุทธรูปนะคะที่ประดิษฐานอยู่ในสวนลุมพินีค่ะ ไว้สักการะบูชานะคะ คุ้มครองป้องกันภัยอันตรายให้กับทุกคนนะคะ กราบสาธุ สาธุ สาธุค่ะ
ฝั่งด้านนี้คือถนนวิทยุนะคะ ถนนวิทยุ หัวมุมไปทางนู้นคือวันแบงคอกค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ วันแบงคอก นู่นค่ะ สูงๆตรงนู้นเลยอ่ะที่เป็นตึกก้อนหนาๆนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ อาคารนี้สูงมากเลย มันถ่ายให้เห็นใกล้ๆพระพุทธมหาประชานฤมิตพิชิตมารนะคะ ปลาเยอะมากเลย เหมือนปลานิล เหมือนปลานิลนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวเราจะวนกลับนะคะ วนกลับไปทางพระบรมรูปของรัชกาลที่ 6 นะคะ เจอเจ้าถิ่น <laughs> เจอเจ้าถิ่น เจอเจ้าถิ่น ตัวใหญ่มาก ฝั่งนี้ก็เยอะมาก จะขึ้นมาอาบแดด มานอนกัน นอนพักผ่อน น่ะๆๆๆกำลังจะขึ้นมาอีก กำลังจะขึ้นมาอีก อันน่ะๆๆขึ้นมาดิ ขึ้นมา ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ <laughs> ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ ฉันจะหนี <laughs> ต้นไม้บางต้นก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งนะคะ ไปตามอายุนะคะ ก็ทยอยปรับแต่งสวนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าสวนมีขนาดใหญ่ ก็สรุปโดยรวมนะคะสวนลุมพินีเป็นแหล่งพักผ่อนนะคะ ใจกลางเมืองกรุงเทพนะคะ ตั้งอยู่ติดกับถนนสี่ด้านเลยนะคะ จะเป็นถนนพระรามสี่ถนนราชดำริ ถนนวิทยุนะคะ
และก็ถนนสารสินค่ะ
ใครที่ต้องการมุมพักผ่อนสงบสงบเป็นธรรมชาตินะคะ มาชมน้องๆนะคะที่อยู่ในสวนลุมพินีนะคะ เจ้าถิ่นนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ เพราะว่าเยอะจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การหยุดพักผ่อนของเรานะคะ ก็มี limit นะคะ ปักหลักอยู่ที่เดียวไม่ได้ทั้งวันนะคะ ก็ต้องไปที่อื่นต่อ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ ที่ติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสวนลุมพินีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะคะ ตั้งอยู่หัวมุมนะคะ ระหว่างถนนราชดำริถนนพระราม 4 แล้วก็ถนนสีลมนะคะ